สวัสดีค่ะ วันนี้แสงธรรมนำใจ พาทุกท่านมารู้จักกับสิบพาหนะเทพสุดแกร่ง พาหนะเทพแต่ละองค์มีหน้าที่อะไร จะเทพแค่ไหน ไปรับฟังกันค่ะ พญานาคพาหนะ พระพิรุณ คติความเชื่อของคนไทยนั้น ได้เชื่อมโยงพระพิรุณ ผู้ซึ่งเป็นเทพแห่งฝนเข้าไว้กับพญานาค ซึ่งเป็นสัตว์ในหิมพานต์และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำอีกด้วย เรามักจะพบเห็นตราสัญลักษณ์รูปพระพิรุณทรงนาค ตามหน่วยงานที่เกี่ยวกับการเกษตร เช่นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยสัญลักษณ์พระพิรุณทรงนาค ที่เราพบเห็นกันในไทยนี้ มีความหมายที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ พระพิรุณนอกจากจะเป็นเทพแห่งฝน ที่คอยประทานน้ำลงมายังโลกมนุษย์แล้ว ยังเป็นเทพที่คอยรักษาความสงบสุข และเปี่ยมไปด้วยความเมตตา พระพิรุณทรงรักในความยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง และไม่ชอบคนที่พูดจาเป็นเท็จ เชื่อว่าหากผู้ใดมีความซื่อสัตย์ มีศีลธรรม พระพิรุณก็จะประทานพรให้ชีวิตมีแต่ความสุข แต่หากผู้ใดพูดจาโป้ปด พระพิรุณก็จะทรงลงโทษ เมื่อมีการกล่าวคำมั่นสัญญา หรือดื่มน้ำสาบาน ต้องมีการกล่าวอ้างพระพิรุณให้มาเป็นพยานในสัญญาครั้งนี้ จนกลายมาเป็นประเพณี การถือน้ำพระพิพาทสัตยาอันศักดิ์สิทธิ์ ดังที่เราเห็นในปัจจุบัน นกแสกพาหนะพระกาฬไชยศรี พระกาฬเป็นบริวารของพญายมราช ทำหน้าที่เก็บดวงวิญญาณต่างๆ บ้านไหนที่จะมีคนตาย ท่านจะทรงขี่นกแสกบ้าง หรือนกเค้าแมวบ้าง ไปเกาะหลังคาบ้านร้องเตือนให้ทราบล่วงหน้า หรือบรรดานิมิตดีร้ายให้ทราบ หากผู้นั้นมีปัญญาจะได้รีบขวนขวายทำบุญ ก่อนจะหมดโอกาสในโลก โบราณจึงกลัวนกแสก นกเค้าแมว ด้วยเชื่อว่าเป็นเครื่องหมายแสดงสิ่งอันไม่เป็นมงคล เป็นสัญลักษณ์แห่งความตายนั่นเอง ช้างคีรีเมขล์พาหนะพญามาร เป็นช้างสูงใหญ่มีกำลังมาก เป็นช้างพาหนะของพญามารที่แปลงกายเพื่อทำร้ายพระพุทธเจ้า ช้างคีรีเมขล์เป็นชื่อช้างทรงของพญามาร เพื่อต่อสู้กับพระพุทธเจ้าที่ใต้ต้นไม้สีมหาโพธิ์ แต่ในที่สุด ช้างคีรีเมขล์ก็ได้ไปหมอบลงแทบเท้าของพระพุทธเจ้า เรื่องนี้มีกล่าวอยู่ในอรรถกถา เมื่อพระโพธิสัตว์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ บนบัลลังก์ใต้ต้นโพ จิตรกรรมในเรื่องนี้มีอยู่ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพมหานคร พุทธจริยาตอนชนะมารนี้ ช่างก็ได้นำมากำหนดขึ้นเป็นพระพุทธรูปปางหนึ่งเรียกว่า ปางมารวิชัย แปลว่าปางชนะมาร ช้างเอราวัณ พาหนะพระอินทร์ ช้างเอราวัณเป็นช้างที่มีขนาดใหญ่มาก ผิวกายสีขาว มีหัวสามสิบสามหัวแต่ละหัวมีงาเจ็ดงา แต่ละอันยาวมาก แต่ละงามีสโบกขรณีเจ็ดสะ แต่ละสมีกอบัวเจ็ดกอ แต่ละกอมีดอกบัวเจ็ดดอก แต่ละดอกมีกลีบเจ็ดกลีบ แต่ละกลีบมีเทพธิดาฟ้อนรำอยู่เจ็ดองค์ แต่ละองค์มีบริวารอีกเจ็ดนาง มีกล่าวไว้ในไตรภูมิพระร่วง หน้าที่อันสำคัญยิ่งของช้างเอราวัณคือ เป็นพาหนะที่นำเสด็จพระอินทร์ไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งบนสวรรค์และมนุษย์โลก เพื่อดูแลทุกสุขของชาวโลก เป็นช้างศึกออกไปทำการรบกับพวกอสูร ทำหน้าที่ดูแลโลกทางด้านตะวันออก ควบคู่กับพระอินทร์ และเนื่องจากพระอินทร์ทรงเป็นหัวหน้าเทพ ที่กำกับดูแลดินฟ้าอากาศ และมีวัชระสายฟ้าเป็นอาวุธ เป็นศัตรูกับความแห้งแล้ง นำความอุดมสมบูรณ์และความชุ่มฉ่ำสู่โลกมนุษย์ ช้างเอราวัณจึงมีหน้าที่ดูดน้ำจากโลกขึ้นไปบนสวรรค์ ให้พระอินทร์บันดาลให้เกิดน้ำจากฟ้า มกร พาหนะพระวรุณและพระแม่คงคา มกรหรือเบญจลักษณ์ เป็นสัตว์ที่อยู่ในจินตนาการ ที่พบแพร่หลายมากในศิลปกรรมโบราณของอินเดีย และทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือโดยแรกเริ่มในศิลปะอินเดีย นิยมนำมาประดับไว้เหนือซุ้มทางเข้าศาสนสถาน และต่อมาได้แพร่หลายไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมๆกับการแพร่หลายทางศาสนาจากอินเดีย ดังเช่นปรากฏอยู่บริเวณทับหลัง เหนือซุ้มประตูของปราสาทในศิลปะเขมร และมกรยังปรากฏในศิลปกรรมอื่นๆอีกมากมาย ทั่วภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน เช่นพม่า ล้านช้าง ล้านนา โยนกเชียงแสน สยาม เวียดนาม และเขมร และยังเชื่อว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์เชิงเขาพระสุเมรุ มกรยังมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เหรา มีหน้าที่เฝ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่นพระธาตุ โบสถ์ วิหาร เขาพระสุเมรุ ตามคติจักรวาลวิทยาแบบไตรภูมิ นอกจากนั้นแล้ว มกรยังมีอีกชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวสำรอก เนื่องจากในงานศิลปะ มกรมักจะคายหรือสำรอกเอาวัตถุต่างๆ ออกมาทุกครั้ง เช่นมกรคายนาค มกรจัดเป็นพาหนะสำหรับพระแม่คงคา และพระวรุณเทพแห่งทะเลและสายฝน ในทางความเชื่อของล้านนา จะใช้มกรในพิธีขอฝน ตามทางเข้าเทวสถาน ในศาสนาฮินดูและศาสนสถาน ในพุทธศาสนามักทำรูปมกรไว้ เป็นอารักษ์ประจำปากทางนั้นๆด้วย มอมพาหนะเทพปัจชุนเทวบุตร ตัวมอมเป็นสัตว์ในตำนาน เป็นพาหนะของเทพปัจชุนเทวบุตร ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งฝนในคติล้านนา ตัวมอมมีรูปร่างคล้ายแมวผสมสิงโต ดังนั้นบุคลิกของมอม จึงดูเหมือนจะน่ากลัว แต่บางครั้งก็ดูขี้เล่น มอมเป็นสัตว์พาหนะของปัจชุนเทวบุตรเทพแห่งฝน จึงใช้มอมในการขอฝนต่อปัจชุนเทวบุตร โดยการแห่ ล้านนามีวัฒนธรรม ทั้งฮินดู พุทธ ที่กล่าวถึงป่าหิมพานต์เชิงเขาพระสุเมน ที่เป็นศูนย์กลางจักรวาล มีสัตว์ลูกครึ่งคนกับเทพ คนกับสัตว์ สัตว์กับเทวดา ตัวมอม คนมีคาถาอาคม เช่นคนทัน นักสิทธิ์ ทั้งหมดมีฤทธิ์เหนือมนุษย์ แต่อยู่ในสวรรค์ไม่ได้ จึงมีการแสดงเป็นประติมากรรม เฝ้าศาสนสถาน และมีความหมายทางนามธรรมถึงอุปาทาน คือความยึดติดในสิ่งที่คิดว่าเป็นเรา ไม่ว่าร่างกาย ความรู้สึก ความรู้ ความจำ ความคิดที่ปรุงแต่งทั้งจินตนาการและเหตุผล หากยึดโดยขาดสติดูเราก็ทุกข์ การปั้นได้ความรู้มาจากช่างจีน จึงมีลีลาของจีนผสม กลายเป็นเอกลักษณ์ของล้านนา ฉะนั้นคนเก่งอาจไม่มีความสุข คือไม่อาจอยู่ในสวรรค์ได้ แค่โชยอยู่ตามประตูสวรรค์ มุสิกะ พาหนะพระพิฆเนศ หนูมุสิกะ เป็นพาหนะและบริวารของพระพิฆเนศ ซึ่งเชื่อกันว่าหนูมุสิกะนั้น คือองค์เทพผู้เป็นสื่อกลาง ระหว่างมนุษย์กับองค์พระพิฆเนศ โดยที่หนูมุสิกะ จะช่วยรับสารและคำขอพรของมนุษย์ และส่งต่อสารนั้นๆ ไปถึงองค์พระพิฆเนศนั่นเอง ดังนั้นผู้ที่บูชาองค์พระพิฆเนศจึงมักนำหนูมุสิกะมาถวายพระพิฆเนศ และบูชาควบคู่กันไปเสมอ และมีตำนานกล่าวไว้ว่า มุสิกะนั้นเป็นราชาหนูแห่งเขาไกรลาศและเป็นเพื่อนเล่นกับพระพิฆเนศมาตั้งแต่พระพิฆเนศยังเยาว์วัย และเมื่อทั้งพระพิฆเนศและมุสิกะเจริญวัยขึ้น มุสิกะได้ประวารณาตนเป็นบริวาร และเป็นสัตว์พาหนะแด่พระพิฆเนศในเวลาต่อมา โคนนทิพาหนะพระศิวะ พระโคนนทิหรือนนทิ เป็นสัตว์เทพและพาหนะแห่งพระศิวะ ในคัมภีร์กล่าวว่า พระโคนนทินอกจากจะเป็นเทพผู้ครองสัตว์จตุบาท หรือสัตว์สี่เท้าทั้งมวลแล้ว ยังเป็นเทพที่เป็นนักดนตรีอีกด้วย พระโคนนทิยังมีความสำคัญอีกมากมาย ที่ทำให้บรรดามวลมนุษย์ ที่บวงสรวงบูชาพระศิวะนั้น นิยมบวงสรวงบูชาโคนนทิด้วย โดยยกย่องให้เป็นโคพิเศษ เป็นโคศักดิ์สิทธิ์ที่เปรียบเสมือนกับเป็นสัญลักษณ์แห่งพระศิวมหาเทพ ที่ชาวฮินดูไม่นิยมฆ่าวัว ก็เป็นเพราะการเคารพยกย่องและบูชาโคนนทิ ซึ่งเป็นโคศักดิ์สิทธิ์สำหรับมวลมนุษย์นั่นเอง ครุฑพาหนะพระนารายณ์ ตามตำนาน ครั้งหนึ่งพญาครุฑได้เข้าไปขโมยน้ำอมฤตของพระอินทร์ เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ แต่ก็เป็นฝ่ายพระอินทร์ที่พ่ายแพ้ไป ร้อนไปถึงพระนารายณ์ที่ต้องลงมาช่วยปราบ ยื้อกันดูเดือดอยู่นาน แต่ไม่มีใครแพ้ใครชนะ ทั้งสองจึงยุติศึก และทำสัญญาเป็นพันธมิตรต่อกัน โดยพญาครุฑสัญญาจะเป็นพาหนะให้พระนารายณ์ตลอดไป ส่วนพระนารายณ์ก็ได้ให้ความเป็นอมตะแก่พญาครุฑ ซึ่งไม่มีใครมาทำลายได้นั่นเองค่ะ พระนารายณ์เปรียบดั่งเทพเจ้าความเมตตา ปัดเป่าความชั่วร้ายได้ และยังทรงเป็นเทพผู้ปกปักรักษาธุรกิจ ให้เจริญรุ่งเรืองแก่ผู้ที่คิดดีทำดี ที่ผู้ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว นิยมมาสักการบูชาก็คือ พระนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะ พนัสบดีพาหนะพระพุทธเจ้า พนัสบดี เป็นครุฑผสม มีปากเป็นแบบนก มีปีก หู เขา และขา กลุ่มนี้เองที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าพนัสบดี เชื่อว่าเป็นสัตว์ผสม ที่เกิดจากการนำเอาพาหนะของเทพเจ้าสามองค์ ในศาสนาพราหมณ์มาสร้าง ได้แก่ ปากจากครุฑพาหนะของพระนารายณ์ มีหูและเขาจากโค พาหนะของพระศิวะ และมีปีกจากหงส์พาหนะของพระพรหม พนัสบดีอาจสร้างขึ้นในลัทธิมหายาน นิกายสุขาวดี ที่พบในประเทศจีน และเป็นที่มาของพระพุทธรูป ปางประทับเหนือพนัสบดี ที่เป็นพระพุทธรูปสมัยทวาราวดี จบแล้วค่ะ กับสิบพาหนะเทพ หวังว่าจะสนุกและมีประโยชน์ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ